สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ วันนี้พี่ๆนะคะอยู่ในช่อง YouTube ฟ้าใสพระสวยนะคะ วันนี้น้องมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการนะคะ วันนี้นะคะมาใน อี พี พิเศษนะคะพี่ๆน้องฟ้าใสพระสวยคนเดิมนะคะ รายการละ สามร้อยห้าสิบ บาท พี่ๆรับทั้งหมด สาม รายการ เอาไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท วันนี้นะคะพร้อมจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีด้วยนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะคะพี่ๆ วันนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ สิบแปด นะคะ พี่ๆ อี พี ที่ สิบแปด พี่ๆจำเป็น อี พี กันให้ดีๆนะคะ เวลาโทรเข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะ ว่าต้องการปิดพระ อี พี ที่ สิบแปด รายการที่เท่าไหร่เล็งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ชมไปพร้อมๆกันทีละรายการนะคะ ขออนุญาตแจ้งกติกาสักครู่นะคะพี่ๆเบอร์โทรของน้องนะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆถ้าหากว่าแอดไลน์แล้วไม่ขึ้นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนได้เลยนะคะ พี่ๆสแกน คิว อาร์ Code เป็นเพิ่มน้องเป็นเพื่อนไว้ก่อนก็ได้นะคะ พี่ๆวันนี้ยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเผื่อพี่ๆถูกใจสามารถทักเข้ามาได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะฟ้าใสนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นนะคะ ไปให้รับชมพร้อมๆกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ พี่ๆอย่าลืมนะ รายการเดียว สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้ารับ สาม องค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆจะเป็นพระหลวงปู่ทวด องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ปี สองห้าศูนย์ห้า วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ
การตรวจสอบเบื้องต้นครับ พบว่าแท็ก
รายการนี้นะคะ จะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งของเรา อี พี ที่สิบแปด ช่องฟ้าใสพระสวยนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการแรกของเราก็สวยแล้วนะคะพี่พี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แจ้งน้องได้เลยนะคะ ต้องการปิดพระหมายเลขหนึ่ง อี พี สิบแปด ฟ้าใสพระสวย สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ รับ สาม รายการเอาไปพิเศษที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆ ไปต่อนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะพี่ๆจะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆพระซุ้มกอ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆพระซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เนื้อโลหะ เนื้อทองดอกบวบ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆเพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะคะ น้องจัดส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ จัดส่งเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ขอคนที่พร้อมรับเท่านั้นนะคะ พี่ๆน้องจัดส่งวันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้รับแล้วนะคะ ขอคนที่พร้อมรับเท่านั้นนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ น้องจัดส่งจริงจัดส่งทุกวันนะคะ พี่ๆรับประกันพระตรงตามคลิปวิดีโอทุกรายการนะคะ วันหนึ่งน้องจะอัพอยู่ประมาณสองคลิปนะคะ พี่ๆสามารถรวมกันได้นะคะ ทั้งคลิปเช้าแล้วก็คลิปเย็นนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้องตัดยอดไปแล้วนะคะ พี่ๆไม่สามารถรวมได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมีอยู่ช่องเดียวเท่านั้นนะคะ ช่องฟ้าใสพระสวยนะคะ ไปต่อที่รายการที่สามนะคะ น้องไปไว้หน่อยนะคะ พี่ๆรายการที่สามจะเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ๆพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้จะโรยผงตะไบทองนะคะ วัดระฆังโคสิตารามนะคะ พี่ๆราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครต้องการหนึ่งองค์นะคะ เพียงสามร้อยห้าสิบบาท หากใครนะคะ ปิดสามรายการนะคะ น้องแบ่งอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ พี่ๆ อี พี ที่สิบแปด ฟ้าใสพระสวยนะคะ พระสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะคะ ไปต่อที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะพี่ๆ จะเป็นพระปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงคารามนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ อี พี ที่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะคะพี่ๆ โทรเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ พระปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์องค์พระนะคะพี่ๆจะองค์ออกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยปีสองสี่แปดสอง องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆ ราคาเหมือนเดิมนะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดเล็งหมายเลขไว้นะคะพี่ๆสามารถแจ้งแจ้งหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ โทรเข้ามาแจ้งหมายเลขกับน้องได้เลยนะสามองค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่พร้อมวันนี้นะคะ จัดส่งให้ฟรีไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆรายการที่ห้า เหรียญครูบาศรีวิชัยปีสองสี่แปดสี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะ รายการที่หกของเรานะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะคะ มีรอยจานเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ จะถักลวดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ น้องอัพคลิปทุกวันนะคะพี่ๆ อัพคลิปทุกวันนะคะ เจ็ดโมงเช้าหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สี่โมงเย็นหนึ่งรอบนะคะ จะส่งให้พี่ๆทุกวันนะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวด ปี สองห้าศูนย์แปด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆพระสวยๆแบบนี้มีที่ช่องฟ้าใสพระสวยเจ้าเดียวท่านเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะคะพี่ๆรีบกดติดตามได้เลยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หรือว่าเหรียญผ่าปากนั่นเองนะคะ ไปต่อที่รายการที่แปดนะคะพี่ๆรายการที่แปดจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะคะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นเขาเหล็กนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสามร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะคะ ท่านใดรับสามรายการนะคะพี่ๆเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น พี่ๆสนใจเป็นรายการไหนสามารถแจ้งรายการน้องได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการที่ห้า รายการที่หก แบบนี้เลยนะคะพี่ๆหากใครต้องการดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะคะ ไปต่อที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสอง องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ สวยๆแบบนี้เลยแบ่งปันพี่ๆเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษนะคะ สามรายการ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้น รับประกันตรงตามรูปภาพทุกรายการนะคะพี่ๆ ไม่รับจองนะคะพี่ๆ ไม่รับจองนะคะ น้องจัดส่งทุกวันนะคะ ของออกทุกวันนะคะ จะส่งวันนี้รอรับได้เลยนะคะ ถึงวันพรุ่งนี้แน่นอนนะคะ ไม่ปิดเล่นน้องนะคะ น้องเอามาปล่อยแบ่งปันพี่ๆแล้วนะคะ ไปต่อที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบจะเป็นพระกุฮอดนะคะ องค์นี้จะแกะมาจากหินนะคะ หินจุยเจียนะคะ เป็นองค์สีแดงด้วยนะคะ สีหายากนะคะพี่ๆ น้องเอามาปล่อยแบ่งปันพี่ๆอยู่แค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รายการนี้น่าสนใจนะคะพี่ๆ สวยงามด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พระหินแกะจุยเจียกรุวัดพระแก้วนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ แจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าเป็นหมายเลขสิบนะคะ ไปต่อที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองห้าหนึ่งเก้า เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำพร้อมกับมีรอยจานเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สามรายการ หนึ่งพัน บาท สนใจหมายเลขไหนจำไว้ให้ดีๆนะคะพี่ๆ อี พี นี้เราอยู่กันที่ อี พี สิบแปด นะคะ อี พี ที่สิบแปด ช่องฟ้าใสพระสวยเท่านั้นนะคะพี่ๆ เบอร์โทรของน้องนะคะ ศูนย์หกสอง สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามร้อยห้าสิบ บาททุกรายการ สามรายการ หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ไปต่อนะคะพี่ๆไปต่อที่พระปิดตานะคะพี่ๆรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองจะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะคะพี่ๆหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองราคาเหมือนเดิมค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะท่านใดสนใจนะคะ สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ ถ้าหากพี่ๆสนใจหนึ่งรายการนะคะ จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ รวมชำระปลายทางสี่ร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าว่าสนใจสามรายการนะคะ น้องให้พิเศษ หนึ่งพัน บาท พร้อมกับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆใครสนใจรับหนึ่งรายการเตรียมเงินไว้ได้เลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ชำระให้กับพนักงานไปรษณีย์ได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสาม จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้จะเป็นหลังเต็มนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้จะเป็นหลังเต็มนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ หนึ่งองค์นะคะ เพียง สามร้อยห้าสิบบาท พร้อมค่าจัดส่ง ห้าสิบบาท รวมเป็น สี่ร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆสนใจทั้งหมด สาม รายการนะคะ น้องพิเศษให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะ ไปต่อนะคะพี่ๆไปต่อที่รายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่จะเป็นพระผงพระผงจินดามณีนะคะของหลวงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะรายการที่สิบสี่นะคะพระผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทรับหนึ่งรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะขออภัยค่ะไปต่อนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศุขปีสองสี่หกหกวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทองค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ๆเนื้อกระไหล่ทองนะคะปีสองสี่หกหกหลวงปู่ศุขนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะคะถ้าหากพี่ๆนั้นโอนเงินนะคะโอนเงินจัดส่งให้ฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะไปต่อที่รายการที่สิบหกนะคะรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังตาชฎานะคะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังตาชฎานะคะรายการที่สิบหกนะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆลงรักปิดทองสวยงามแบบนี้เลยนะคะไปต่อที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตาพระปิดตาหลังยันยุ่งนะคะพี่ๆยันยุ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะราคาเหมือนเดิมนะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทสามรายการส่งฟรีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะสามรายการไปต่อที่รายการที่สิบแปดนะคะรายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหันไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสนใจหนึ่งรายการนะคะบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะสนใจสามรายการราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมบริการจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆต่อโค้ดศาลาด้วยนะคะองค์นี้จะลงยาด้วยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ไปต่อที่รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะพี่ๆเนื้อฝาบาทวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะพี่ๆรายการที่สิบเก้า วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องฟ้าใสพระสวยเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 นะคะ ไปต่อที่รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบ จะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ราคาเหมือนเดิมนะคะสามร้อยห้าสิบบาท บวกค่าจัดส่งห้าสิบบาท รวมเป็นสี่ร้อยนะคะ ถ้าหากจัดถ้าหากพี่ๆรับสามรายการราคา หนึ่งพัน บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆราคาเหมือนเดิมนะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทปีสองสี่แปดห้านะคะพี่ๆปีสองสี่แปดห้า เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆฟ้าใสพระสวยนะคะ ครบแล้วนะคะพี่ๆครบแล้วนะคะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรายการนะคะพี่ๆยี่สิบเอ็ดรายการราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทมีค่ามีค่าจัดส่งอยู่ที่ ครั้งละห้าสิบบาทนะคะพี่ถ้าหากพี่ๆสนใจหนึ่งรายการบวกกับค่าจัดส่งห้าสิบบาทรวมเป็นสี่ร้อยบาทนะคะแต่ถ้าหากพี่ๆนั้นสนใจสามรายการ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนเล็งหมายเลขไว้ได้เลยนะคะพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 อย่าลืมนะคะช่องฟ้าใสพระสวยปล่อยคลิปทุกวันนะคะ เจ็ดโมงเช้ากับกับสี่โมงเย็นนะคะพี่ๆวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ฟ้าใสพระสวยไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ